ลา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  โอ้ที่รักเราจะได้อยู่ด้วยกันอะไรน่ะ <gasps> นั่นเขานี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ต้องได้ผลแน่ๆคาถาที่ดีที่สุดของคุณยาย ฮึบ รับประกันผล 100% สมบูรณ์แบบและส่วนผสมสุดท้าย ฮะช่างเป็นหัวใจที่น่ารักจริงๆและแน่นอนว่าเจ้านี่ด้วยเยี่ยม ฮึบ เอาล่ะเตรียมตัวได้
โอ้โอ้
จงรักฉัน
โอ้ เยี่ยมแม่
อุ๊ย
เออ
โอ้ไหมนะ โอ้ที่รัก หยุดเลยฮะโอ้เขาอีกแล้ว โอ้หวานใจรอฉันก่อนเร็วเข้าลิซ่า เอาล่ะได้เวลาสำหรับรักแท้แล้ว ใช้เลย ฮะ ไปให้พ้น อ่าฮ่ามีแผนแล้ว โอ้เขาอยู่นั่นเอง นี่คือโอกาสของเธอลิซ่า อะไร โอ้โอ้
วันนี้น่าเบื่อจริงๆ โว้ว
โอ้
อะไรน่ะ คุณเป็นอะไรไหมครับ
ก็ไม่เชิง
โอ้ยตายสิโอ้โห
แผนพังหมด โอ้ ขอบใจ สงสัยเราคงไม่ได้คู่กัน โอ้เสียงอะไรน่ะ ใช่แล้วฮะ ละลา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  ฮะคาถาเพื่อความงามว้าวสีสวยจังอ้อมอ้อม เกิดอะไรขึ้นน่ะ แม่เจ้าฉันดูเป็นไงเนี่ยโอ้ว้าวเจ๋งเลย ฮ่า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  ลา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  ว้าวปราสาทสวยจัง ว้าวที่นี่น่าทึ่งมากเลย อยากอยู่ที่นี่จริงๆหือ แกมาทำอะไรที่นี่น่ะ เฮ้ยออกไป ออกไป โอ้ปราสาทนี้ใหญ่มากเลยโอ้โอ้
อืม
โอ้ที่รักฉันมาแล้วค่ะ
ฮะโว้ ว้าว
อะไรน่ะ
ไงเพื่อน ไงตีมือหน่อยดีใจจริงๆที่ได้เจอนาย เหมือนกันไปกันเถอะ
แล้วฉันล่ะ
สนุกดีนะ
โอ้ในนี้ร้อนใช่ไหม เอ้า ฮะ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง เฮ้อ
แล้วเป็นไงต่อ
โอ้
โอ้รับได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
เรื่องนี้ตลกจัง
โอ้หายนะชัดๆ
โอ้ <laughs>
โอ้โอ้ไม่นะ
โหคุณพระคุณเจ้าอิว
ฮะ ว้าวเธอน่ารักจัง
เอาน่าอายจังเลย
ฮะไม่รอก่อน โอ้หวานใจ
โอ้ที่รัก
อ๋อ
โอ้ย อือฮึ อือฮึ มันดูน่าสนใจดีนะ
ใช่ฉันทำให้เธอเป็นเจ้าหญิงได้นะ
ฉันต้องเป็นเจ้าหญิงที่สวยแน่เลย โอ้ย ฉันพร้อมเป็นเจ้าหญิงแล้ว
แต่ต้องจ่ายเงินด้วยนะ
โอ้ โอเค ไม่มีปัญหา
เฮ้อ
เดี๋ยวนะ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ต้องพอดีแน่เลยฮ่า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  ฮ่า หยุดดิ้นนะ ฉันอยาก ฉันอยาก เฮ้ยไม่เอานะ เอางี้แล้วกัน
เธอจะทำอะไรอ่ะปล่อยฉันนะ
เธอต้องอยู่ที่นี่จนกว่าฉันจะได้เป็นเจ้าหญิง
ไม่
เธอต้องทำ
ไม่มีทาง
แน่ใจนะ เอาไม้กายสิทธิ์ไปและทำให้ฉันเป็นเจ้าหญิงซะ
เอ้ย
ฉันรออยู่เร็วเข้า เฮ้ย หยุด หยุดนะ ฮะลิซ่าชนะตลอดแหละ โอ้ย
โอ้เฮ้ฮะ
โอ้แกกล้าดียังไง
เฮ้ยอ้าเอ้ยอ้า
อะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โห
เออเออเออ อ้า ฉันเป็นเจ้าหญิงแล้วฉันเป็นเจ้าหญิง ฉันจะเอาอันนี้ไป
โอ้ไม่ได้โปรดอย่า
งั้นเข้าไปข้างในเธอต้องอยู่กับเรา
นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจดีแฮะ
เอ้ย
อ๋อ
งอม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 
อืมอืม
มีอะไรให้ฉันช่วยเหรอ
มันยังเค็มไม่พอน่ะ
เดี๋ยวฉันจะเติมเกลือให้
หา ฉันก็จะเติมเกลือด้วย
ได้สิ
อืม เอามานี่
นี่ค่ะนี่
ฮ่าฮ่า
เอ้ย
หืม เฮ้ย
ฮ่าฮ่า เบื่อ
เฮ้ย โอเคโอเค
ประกาศสงครามเหรอ
โอ้ไม่นะ
เฮ้ยเอามานี่เลยนะเฮ้ยยืด
ไม่มีทาง
ยืด ยืด ยื
โอ้โอ้
ด
ย
โอ้โอ้
หือ
โอ้
อ่าเบื่อจังเลย
พอกันที นางฟ้า
มาแล้วค่ะมาแล้ว
ฉันอยากฟังเธอเล่นไวโอลินน่ะ
หืม
ฮะ
เพราะมากเลย
นี่ฉันไม่อยากฟังนี้หรอกนะ เล่นกีตาร์ไฟฟ้าสิ
ตามที่คุณต้องการ
เออ เออ
โอ้ย ไวโอลิน
ฉันบอกว่ากีตาร์
ทำอะไรน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เออ
หยุดนะ
เอ้ย
ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
เฮ้ย
ช่างเถอะ
โอ้ฮะพวกเขาจะทิ้งฉันไว้ที่นี่แบบนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยให้ผมไปก่อนผมเป็นคนสำคัญนะ
ฉันก็เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อืม
อืม อืม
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 ขอพี่
ได้โอกาสแล้ว เอาแล้วนะ เยี่ยม ฮ่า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 
ฮะ
จับเธอเร็วเข้า
อีอึ๊บ
โอ้มันลึกกึกกึ๋ย
เออเออ
ในที่สุด โอ้
ฮะ เฮ้ย
พีโร่เราอยู่ไหนน่ะ
โอ้ เออ
โอ้
สวัสดียามเช้า
เฮีย
เออเออไง เฮ้ยหยุดหัวเราะฉันนะ ต้องโชว์ให้วันนั้นดูหน่อยแล้ว
ทำไมฉันไม่เห็นเขาเลยนะฮะอยู่นั่นไง ไงพีโร่
เจ้าหญิงไง เดี๋ยวผมจะเอาชัยชนะมาฝากนะ
โถที่รัก
อืม
โอ้ นั่นมันสำหรับฉันงั้นเลย
เออไม่พะยะค่ะฝ่าบาท ผมส่งความรักไปให้ลูกสาวท่านน่ะ
โอ้
เอ้ยแล้วมันดีกว่ายังไงเนี่ยฮะ
ฮะ
เฮ้ยลูกกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ยไปยิ้มให้เขาทำไมไปนั่งที่ลูกเลย
โอเคเดี๋ยวได้รู้เลยว่าใครหัวเราะ หืม หืม
เจ้าหญิงของผม คอยดูไว้นะเฮ้ยเจ้า ผมจะเอาชนะใจเจ้าหญิงให้ได้
ฮะ แต่ พีโร่
เออไม่เอานะ เออมันยากกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย เฮ้ยพวกเขาทำไงกันเนี่ย โอ้ได้แล้วโอ้ ระวังหน่อยสิ
ที่รักของฉันดูไม่มีโอกาสเลยแฮะ
เออ <laughs> ฉันนั่งผิดทางสินะ อ่ะ ใช่ หน้าของผมเหรอ ของคุณ ขอบคุณ โอ้ยโอ้ย ช่างเถอะ ฉันพร้อมสู้แล้ว
เขาน่ารักแล้วก็ดูทึมด้วย เขาจะสู้กับเปปเปอร์ยังไงเนี่ย โอ้ไม่นะ ที่รัก
มันต้องหนักแบบนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้ว <laughs> สำหรับเขาไม่ต้องใช้เยอะหรอก <laughs> เปปเปอร์คะฉันมีอะไรให้คุณด้วย
ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลย
มานะเดี๋ยวฉันใส่ให้
เออสาบานได้เลยว่าคุณต้องเป็นของผม
<laughs>
<laughs>
ฮะ แต่ลิซ่าเราสัญญากันแล้วนะ
ทุกอย่างต้องโอเค
เฮ้ย นายแพ้แน่ <laughs>
เออลิซ่าเป็นของฉัน
เออ เออเออเออช่วยโอ้โอ้ เออ โอ้ยโอ้ โอ้โอ้ยโอ้เจ็บโอ้
เออเอ๊ะ ได้ไงเป็นงี้ได้ไงเนี่ย โอ้เรื่องจริงงั้นเหรอ
เฮ้อ เป็นไปไม่ได้
โอ้ใจเย็นนะที่รัก
โอ้ยเจ็บโอ้ย เออ
โอ้โห เขาดูแข็งแกร่งจัง หืม อ่าฮะ รู้แล้ว เฮ้ นายมีหมากฝรั่งให้เจ้าหญิงบ้างไหมจ๊ะ
แน่นอนพะยะค่ะ นี่ครับ
โอ้ ขอบคุณ ฉันต้องการอีก งำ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  อัศวินมานี่หน่อยจ้า
พะยะค่ะเจ้าหญิง
ขอหมวกหน่อยสิจ้า เพื่อให้คุณโชคดีนะ
ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อพิสูจน์ให้คุณได้เห็นเอง
<laughs> จ้าจ้า <laughs> ดีที่สุดเหรอ เดี๋ยวรู้เลย โชคดีนะ
เอ๊ะ
ขอบใจ
คิดว่าจะชนะฉันได้งั้นเหรอฮะ ฮะฮะ เออเออช่วยด้วย เออฮะ
เออแมวหน้าพี่โรนายทำได้ เอ้ย
อ้าวโอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้
ฮะ เมื่อกี้คุณเห็นนั่นไหมน่ะ
เฮ้
เออเรื่องจริงเหรอ โอ้จริงใช่ไหมเนี่ยเออ เออเย่เย่
คอยดูเถอะ ฉันจะทำลายแกเอง
ฮะ เออเขาดูน่ากลัวจังเลยแฮะเออ
ฮะ ขู่พีโร่ของฉันเหรอ
เออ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 โอ้โหเออ
อ่าฮ่า เฮ้ นี่ขอน้ำแก้วหนึ่งสิจ๊ะ
สักครู่พะยะค่ะ
เฮ่อฮ่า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 
นี่พะยะค่ะ
ขอบใจ ฮ่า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  คุณถั่วคะดื่มน้ำนี่หน่อยไหมคะ
โอ้จิตใจงดงาม ขอพระทัย
โชคดีนะ
เฮ้ย นี่มันความรู้สึกอะไรกัน ฉันยอมแพ้ โอ้ย เฮ้ยเขาโกงฉันรู้
ฮะฮูเร่ฮูเร่ฮีโร่ของฉัน
จบแล้วสินะ เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้ว อ่า อ่าอื
มีความสุขจัง
ม อืม
ไม่ยุติธรรมเลยไม่ยุติธรรมเลย
ที่รักคะคุณจำไม่ได้เหรอว่าคุณได้แต่งงานกับฉันเพราะอะไร
เออ เออ
ราชาของฉัน <laughs> มีเสน่ห์เหลือเกิน ที่รักฉันฝันถึงคุณด้วย โอ้ไม่ โอ้ทำไมมันไม่ออกล่ะ เฮ้อ ไม่มีปัญหา โชคดีที่ฉันมีสำรองเยอะ เขาช่างหล่อจริงๆ อู้มีประกาศหรอ ไหนดูซิว่าเป็นเรื่องดีไหม ขอเข้าไปใกล้ๆหน่อยซิ โอ้ย ระวังหน่อยไม่ได้หรือไง
พระราชายินดีที่จะประกาศให้ทุกคนได้เข้าร่วมงานเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี
งานเลี้ยงหรอ อ่ะฮ่างานเลี้ยง ฉันจะเอาชนะใจเขาให้ได้ อย่างแรกก็ต้องชุดสวยๆไหนไหนไหน นี่ไงสิ่งที่ฉันต้องการ ฮู้ เก็บไว้นานเลยนะเนี่ย เฮ้เฮ้ ฮ่าชิว โอ้ นี่ไงล่ะ เดรสของแม่ฉัน ขอบคุณค่ะแม่ นี่ไง มีตัวเดียวในโลกด้วย ถึงเวลาลองใส่แล้ว ฮะ โอ้ย บ้าจริง มันคับเกินไป เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยฉันที
มาแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ทุกอย่างต้องโอเค พยายามหายใจออก โอ้โอ้ ไม่ต้องไม่ใช่แบบนี้
ได้ผล
งั้นมาทำให้มันเสร็จๆกันดีกว่า
ฉันรู้สึกเหมือนเป็นราชินีเลย สวยงาม และฉันสามารถทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ เรียบร้อย ขั้นที่สองแต่งหน้าสวยๆ เยี่ยม อันนี้แหละ ฮะ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ นี่ไม่ใช่ที่ฉัน ดีกว่าเดิมเยอะเลย เอาล่ะ รองเท้าบ้าง ถ้าเขาไม่ตกหลุมรักฉัน เขาคงตาบอดแน่ๆ เพราะฉันคือที่สุดไงล่ะ
โอ้ให้ตายสิน่าเบื่อจริงเรียกได้ว่างานเลี้ยงหรือไงเนี่ย เฮ้อ
เอ๊ะ ฉันมาแล้ว
ฮะโอ้โห ต้องรู้ให้ได้ว่าสาวงามคนนี้เป็นใคร
โอ้เฮ้
ไงผมคือราชา
สวัสดีเพคะ ยินดีที่ได้รู้จัก
เอาบ้างไหมครับ
ได้เพคะ ขอบคุณเพคะ
ผมขอดื่มให้กับคุณและความงามของคุณ
โอ้ อุ๊ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ฮ่า หม่อมฉันโอเค
คุณว่างานเลี้ยงเป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะหรูหรามาก
คนตกแต่งของเราทำได้ดีเลยเหรอครับฮะ
และอาหารก็อร่อย ฮ่าฮ่า โอ้ไม่
เอ่ม
ฉันดูแย่มาก โอ้
<laughs>
โอ้โอ
ผมชอบเต้นแบบนี้มากเลย อืม ผมเห็นว่าคุณก็ชอบมันนะ
แน่นอนค่ะ
อืม <laughs>
โอ้ ขอเวลาแป๊บนะคะ
ฮะ ผมทำอะไรพลาดไปเหรอ ลิซ่า
เออ เออ เออทำไมอยู่ดีๆรองเท้าก็แน่นขึ้นมาล่ะฮะ นั่นแหละที่ต้องการฮะ เออ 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 โอ๊ย ช่างเถอะ สภาพฉันดูไม่ได้เลยและฉันขอหายใจสะดวกสักนาทีนะ
ฉันเช็คดูหมดแล้วนี่นะ เธอหายไปไหนกันนะ ลิซ่า ลิซ่า ฮะ เธอเคยอยู่ตรงนี้แฮะ อึบ อึบ อึบอึบเออ ได้แล้วแฮะ <laughs> อืม แปลกหน่อยๆแฮะ เสียงคำรามมาจากไหนกันน่ะ น่ากลัวจัง เสียงมาจากตรงนี้เหรอ ฉันเป็นราชาที่กล้าหาญนะ เอาละ ฮะ
อืม
โธ่สาวน้อยผู้เหนื่อยล้า
อืม
อึบ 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 มานั่งกันเถอะ ดีขึ้นหน่อย <laughs>
อืม โอ้ไม่อย่ามองผมฉัน
ไม่เอาน่า มาไหม
อ๋อ
ยังไงคุณก็สวยที่สุดนะ